Recorded in Full เอช ดี Resolution สวัสดีครับ ผมแดน SWATTHANAPUT วันนี้ผมขอเสนอตอนจริงจังแระ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ใช้งาน Laptop เครื่องนี้ Lenovo ideapad Gaming สาม หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการรีวิวไป คลิปนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกที่ผมเจอกันมากับตัว เป็นไงนั้น ไปไปดูกัน ดีไซน์ก็เป็นเหตุผลที่ผมซื้อเจ้าตัวเครื่องนี้มาครับ เพราะว่าดีไซน์ของมันมันดูเรียบครับ เรียบสวยงาม สีของเขาก็เป็น Shadow Black ครับ เป็นสีสีดำออกมันเงาครับ เวลาสะท้อนแสงแล้วมันสวยมากเลย ซึ่งมันมีข้อเสียอยู่ว่า เป็นรอยนิ้วมือง่ายครับ ง่ายมาก เราแค่เป็นงานเล็กๆน้อยๆ ปาดปืด เป็นรอยแล้ว ก็ต้องเอาผ้าไมโครไฟเบอร์ ผ้า ไปเช็ดมือถืออะไรก็ได้ครับ เช็ดออกก็เช็ดออกไม่ยากครับ ในส่วนของรอยขีดข่วนเป็นได้เหมือนกันนะ ผมเคยทำ ยู เอส บี ของคีย์บอร์ดตกใส่ครับ เป็นรอยแล้ว ฉะนั้นผมต้องดูแลดีๆนะ เพราะว่า มันเป็นรอยง่ายจริงครับ ในส่วนของงานประกอบ บางส่วนครับ ก็เหมือนจะประกอบไม่สนิทเท่าเท่าไหร่ เดี๋ยวลองฟังเสียงครับ ตรงนี้ไม่ค่อยสนิทครับ ไม่สนิท แล้วเวลายกเครื่องขึ้นเราได้เสียงก๊อบก๊อบเล็กๆครับ แถวๆบานพับด้านซ้าย แต่ในการใช้งานก็ไม่มีปัญหาใช้งานได้ปกติเลย โดยรวมการดีไซน์ผมชอบนะ ผมชอบมากเลย ชอบครั้งที่ได้เห็นก็ นี่เลยครับส่วนของดีไซน์ ครับในส่วนของ display หรือหน้าจอนะครับ ก็เครื่องนี้ก็เป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ขอบเขตสีนะครับ โดยประมาณ อ่า เครื่องนี้ผมเจออะไร ปัญหาเกี่ยวกับหน้าจอบ้างก็ ยังไม่มีนะครับ และก็ในส่วนของอัตรา refresh rate ไม่สามารถปรับได้นะครับ ในส่วน หน้าจอเครื่องนี้ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงปรับไม่ได้ แล้วก็ถามว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ถ้าอัตรา refresh rate สูงแบบนี้ เฮิร์ตซ์สูงแบบนี้ มันจะหมดไวไหม ก็ตอบว่า หมดไวครับ เพราะว่าด้วย ซี พี ยู เป็นรหัส H Series ด้วย มีการจอแยกอีกก็หมดไวประมาณนะครับ หมดไว อยู่ระดับหนึ่งเลยครับ
ในส่วนของการสู้แสงของจอนะครับก็ เปิดได้ สู้แสงด้านนอกได้ครับ
ครับในส่วนของ Camera ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็เป็นขนาดเจ็ดความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กับ Privacy Shutter นะครับ สามารถเลื่อนม่านปิดกล้องได้ การใช้งานก็ใช้งานได้ดีครับตามกล้องของโน้ตบุ๊กใช้ประชุมออนไลน์ เรียนออนไลน์ ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ ในส่วนของ ไอ โอ Connector เครื่องนี้ก็ให้ ยู เอส บี Type A มา สอง พอร์ตครับ ซึ่งก็ถือว่าสำหรับผมถือว่าน้อย ใช้ไม่เพียงพอ แล้วก็ให้ ยู เอส บี Type C มาอีกพอร์ตนึงครับ ผมเลยแก้ปัญหาโดยการเอา Hub Type C to Type A มาต่อเพิ่ม ก็ต่อพอร์ตได้เยอะเลยครับ จะต่อเครื่องปริ้นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังได้ครบก็ไม่มีปัญหาแล้วส่วนของพอร์ต ตอนนี้ ในส่วนของจัดการจัดวางเรียงพอร์ตก็ โอเคนะครับผมว่าเพราะว่าพอร์ตสำคัญไว้อยู่ด้านซ้าย หมดเลยถึงแม้ผมจะตั้งมาที่สูงไม่ ไม่มีผลอะไรจากผมเท่าไหร่ในการวางพอร์ตที่ของเขา ถ้าไปใช้นอกสถานที่สามารถ ยู เอส บี ฝั่งขวาเวลาเสียบเมาส์เกะกะไหม สำหรับผมผมไม่นะครับไม่เกะกะเลยก็ใช้งานได้ปกติปัญหา ดี ซี ของสายชาร์จเป็นหัวตรงถ้าเวลาไปนอกสถานที่ก็อาจจะลำบากระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าสายมันเป็นสายตรงเวลาปลั๊กอยู่หลังเครื่องต้องงอสายครับซึ่งอาจจะทำให้สายเสียหายได้ตั้งงอแบบ โหดๆจริงๆนะครับ ผมเลยพยายามงอเบาๆเพื่อไม่ถนอมตัวสายด้วยนะประมาณนี้ครับครับต่อมาครับในส่วนของคีย์บอร์ด and touchpad ก็คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ผมว่ามันสวยครับ ในส่วนของ อาร์ จี บี ก็มันไม่ได้อลังการนะแต่ว่าสำหรับผม happy แล้วในคีย์บอร์ดแบบนี้แล้วก็การเด้งของปุ่ม เวลาพิมพ์ผมรู้สึกมันมากผมชอบคีย์บอร์ดแบบนี้มากเลย นะในส่วนปัญหา ตอนนี้คือไฟคีย์บอร์ดครับเริ่มเพี้ยนแล้วเพราะว่าผมใช้เวลาใช้ระยะเวลา อ่ะขอไปครับใช้ระยะเวลาในการใช้ของมันมันเปิดไฟค้างเลยครับประมาณปีมันก็เริ่มเสื่อมไปเรื่องปกติของตาม ของอายุการใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อ่ะเป็นเรื่องปกติกับเสื่อม ถามว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับเพราะอยู่อยู่ในการรับประกันอยู่ แต่ผมไม่เลือกที่จะไม่เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าในการเปลี่ยนคีย์บอร์ดหนึ่งทีหนึ่งครั้งนะครับ มันต้องรื้อทั้งบอร์ดหรือชุดระบายความร้อนต่างๆรื้อหมดเลยครับซึ่งเข้า เข้าถึงคีย์บอร์ด ซึ่งมันไม่คุ้มผมว่า อย่างเงินดีแล้วอย่าไปทำให้มันรู้สึกว่ามัน มีปัญหาเพิ่มครับก็ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ในส่วนของความร้อนเวลาเล่นเกมคีย์บอร์ดล่ะ ความร้อนสูงสุดเอ่อความร้อนที่มันรอจุดร้อนมากๆครับก็แถว arrow key ครับ arrow key ปุ่มลูกลูกศรแล้วก็ปุ่ม control แถวนี้จะร้อนมากให้รอผมว่าได้เป็นตัวของภาคส่วนของภาคจ่ายไฟแล้วก็ขั้วแบตเตอรี่ครับเพราะว่าจาก ที่ไปดู แกะฝาหลังดูก็ ใช่ด้วยครับ ในส่วนของทัชแพด ก็ใช้งานได้ดีครับจะมือแห้งมือมีเหงื่อแต่ถ้ามือมีเหงื่อหรือมือเปียกๆหน่อยครับมันจะทัชฝืดๆหน่อยแต่ก็ใช้งานได้มีปัญหาครับ Cooling System and Temperature ว่าว่าเครื่องนี้ก็การออกแบบที่ว่ารู้สึกแปลกกว่าเครื่องอื่นๆก็คือ ช่อง Air Vent นะครับหรือช่องระบายอากาศลมร้อนออกไปอ่ะมีติดอยู่ สี่ สี่ตัวสี่ฝั่งนะครับก็ซ้ายขวาแล้วก็หลังสองซึ่งด้านหลังชนกับบานพับจอพอดีเลย ซึ่งถามว่าลมร้อนเป่าโดนจอนานๆจอจะเสียไหม ผมก็ไม่สามารถฟันธงได้เพราะว่ายังไม่เจออาการมีปัญหาของจอที่เกิดจากความร้อนนะครับ แล้วก็ จอก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยครับว่ามันจะเสื่อมเร็วเสื่อมช้า ในส่วนของความร้อน เครื่องนี้ผมบอกเลยว่ามันก็มันก็ร้อนครับ แต่มันก็ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็กิกะเฮิรตซ์ ค่าสัญญาณนาฬิกาครับ drop ค่อนข้างที่จะน้อย มันไม่ถึงไม่ใช่ไม่ไม่ drop เลยครับ มัน drop เป็นเรื่องของปกติของโน้ตบุ๊กครับ เพราะว่าเครื่อง e-ink มันเล็ก มันต้อง drop ความเร็วลงมาเพื่อ save ตัวเครื่อง ในส่วนของความร้อนนะครับ ซี พี ยู เครื่องนี้จะตั้งไว้ที่ เก้าสิบแปด องศา เพื่อ เก้าสิบ องศาแล้ว แล้วก็เริ่ม drop clock speed ในส่วนของ จี พี ยู นะหรือการ์ดจอเขาส่วนใหญ่ก็ตั้งไว้ที่ แปดสิบสอง นะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ย แต่ถ้า hotspot นะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ประมาณนี้ครับ ก็จะล็อกไว้แล้วก็เริ่ม drop ความเร็วลง เพื่อ save แล้วนะครับ เพราะมันเริ่มจะร้อนมากแล้ว ในในส่วนของพัดลม พัดลมเริ่ม boost หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่ออุณหภูมิ ซี พี ยู วิ่ง ประมาณ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสี่ องศาเซลเซียส การ์ดจอก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสในค่าเฉลี่ยนะครับ ถามว่า ควบคุมพัดลมให้แบบ manual ได้ไหม ไม่ได้ครับ เครื่องนี้ไม่สามารถควบคุมได้ก็ น่าเสียดายหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ต่อมาส่วนอะไรต่อ เสียงน้อยพัดลมครับ ถ้าอยู่ในห้องเล็กๆครับ ขนาด สามคูณสาม เมตร ก็ได้ยินเสียงดังอยู่ระดับหนึ่งเลยครับ แต่ถ้าสมมติอยู่ในห้องเรียนครับ ห้องเรียนแบบประมาณคน สามสิบ กว่าคน สี่สิบ คนครับ แทบไม่ได้ยินเลยครับ full load ไม่ได้ยินเลย ได้ยินบางๆมากครับสำหรับห้องใหญ่ๆ ก็ถือว่า สถานอยู่ในห้องใหญ่ๆนั้นไม่ดังไม่รบกวนแล้ว อยู่ในห้องเล็กๆก็ ดังในระดับหนึ่งเลยครับ แต่ก็ไม่น่ารำคาญแต่อย่างใด ส่วนของความร้อน เอส เอส ดี ก็ความร้อน เอส เอส ดี นั้น ผมยังไม่เจออาการ เอส เอส ดี ความเร็วตกเนื่องจากความร้อนไป ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งาน เอส เอส ดี ให้มันหนักถึงขั้นที่มันร้อนมากๆ เลยไม่ได้เจออาการนี้นะครับ แต่ก็อยากเสียดายแอบเสียดายที่ว่า รุ่นนี้เขาไม่ให้ eSync เอส เอส ดี มาแต่เขาใช้วิธีการเอา thermal pad หนาๆครับ แปะ เพื่อส่งความร้อนจาก เอส เอส ดี ครับ ผ่าน thermal pad แล้วก็ไปที่ฝาหลังของตัวเครื่อง ซึ่งฝาหลังของตัวเครื่องเป็นพลาสติก มันอาจจะกระจายความร้อนไม่ดีเท่า ทองแดงหรืออลูมิเนียม แต่ก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา ในส่วนในรวมการออกแบบระบบระบายความร้อน happy ครับ ไม่มีปัญหา เครื่องไม่มีอาการค้างจากความร้อนแต่อย่างใด แต่มีปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์แทน เดี๋ยวมาว่ากัน ครับ driver นะครับ ก็ ผมเจออาการเสียงไม่ออกครับ เล่น YouTube ครับ หรือเล่นไฟล์ไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอต่างๆในเครื่องเสียงไม่ออก ผมแน่ใจว่าเป็นที่ driver ตอนนี้คือยังเออหายแล้วก็เป็นเมื่อ สองสาม ครั้งเมื่อ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆครับ ประมาณสี่เดือน ใหม่ไหมก็เออได้อยู่นะ โอเค ก็มีการเสียงไม่ออกครับแต่อันนี้แก้ปัญหาด้วยการ restart หายไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกต่อไป ต่อไป จอเป็นเส้นครับ เป็นเส้นเล็กๆครับเป็นเส้นเล็กๆจะเห็นจะสังเกตชัดที่ตัวอักษร ตัวอักษรสีขาวๆครับ ซึ่งที่ driver เพราะว่า restart ก็หายเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มี มันไม่ใช่จอไม่ไม่ได้ใช่ว่าจอเสียหรืออยู่ที่ driver มันตีกันหรือยังไงอ่ะมีอะไรต่อ อ่ะ driver AMD ของการ์ดจอ AMD นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อย่าอัปเดตมัน ถ้าเราใช้งานแล้วไม่มีปัญหาอย่าอัปเดตมันครับ และถ้าเอ่อ และก็อีกกรณีนึงนะครับ ในกรณีที่ว่า ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่คุณใช้ต้องการ driver ใหม่ล่าสุดที่ต้องอัปเดต ก็ควรอัปเดตครับ แต่ก่อนอัปเดตนะครับ ควรศึกษา driver การ์ดจอตัวนั้นให้ดีๆว่ามันมีปัญหาไหม ควรรีบอัปเดตเลยไหมนะครับ เพราะว่ามัน พออัปเดตทีนึงมันไม่คุ้มนะเผื่อมันมีปัญหาลาม บางครั้งก็เคยมีข่าวแล้ว แต่ นับศึกษา ตรวจสอบดีๆครับไม่ใช่ศึกษาตรวจสอบดีๆ ก่อนอัปเดต ผมก็ไม่ได้อัปเดตมานานเหมือนกัน แต่ไม่ได้มีปัญหาแล้ว ในส่วนของ
การ์ดจอ NVIDIA
ผมเปลี่ยนเป็น driver ของ Studio ผมเห็นในผล test มารู้สึกว่ามันแรงกว่าเกมนี้นิดนึง เลยอัพมาแล้วก็ไม่มีปัญหากับของ driver
NVIDIA
ครับ ส่วนของ driver นะครับ อ่ะ อีกกรณีนะครับ เวลา Windows อัปเดตครับ มันชอบอัปเดต driver ของ AMD มาให้ แล้วเวลาเข้าซอฟต์แวร์ อะดรีนาลีนมันเด้งว่า driver มีปัญหา ในส่วนนี้แก้ได้ ไม่ยากครับ มา มาดูกัน เปลี่ยน scene ครับ ในส่วนนี้ครับเราไปที่คลิกขวาครับที่ Windows ไปที่ Device Manager ครับ ขอสักครู่ครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ Display Adapter และไปที่ NVIDIA AMD Radeon Driver Graphics ครับ อ่ะแล้วก็อัปเดต Driver ไปที่ Browse My Computer for Drivers ครับ แล้วก็ Let me pick from list available on my computer นี่ครับ อันนี้คือ สอง อันนี้คือ driver ที่ทาง Windows อัปเดตมาให้ แต่ Windows ที่เราที่เราอัปเดตเองอยู่นี้ครับ แล้วกดนี้กด next แล้วกดอัปเดตได้เลยครับ แล้วก็จะอาการนี้จะหาย อ่ะครับวิธีแก้ ส่วนมาก Windows ชอบอัปเดตให้ เวลามีปัญหาต้องมาแก้ส่วนนี้ครับ กลับสีเดิม ประมาณนี้ครับ ไปชมหัวข้อถัดไปกันเลย ไป Problem in Ryzen ห้าพัน Series on Windows สิบเอ็ด ปัญหายังไง อาการภาพเสียงเมาส์กระตุก สองถึงห้า วิอย่างสุ่ม ปัญหานี้สาเหตุมาจาก ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ของตัว Windows สิบเอ็ด ที่ต้องการเปิดไว้นะครับ ซึ่งมันมีบั๊กกับตัว Ryzen ของทาง AMD ปัญหานี้แก้โดยการอัปเดต BIOS กับตัวเครื่องทางผู้ผลิตให้มา ซึ่งผมยังไม่ได้อัปเดต BIOS ก็ยังมีอาการนี้อยู่เหมือนเดิม ณ ปัจจุบันนะ Windows เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็เจอประมาณ หนึ่ง ครั้งต่อการเปิดเครื่องที่ผมสังเกตมาปีหนึ่งแล้วส่วนตัวก็ชินแล้วครับ ค้างครับแป๊บแล้วก็หาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะแค่นี้ครับในส่วนของปัญหา Error Screen หรือจอฟ้าที่ทุกคน เคยเจอนะครับ หลายๆคนเคยเจอ ที่ว่าจะย้ายอยู่เครื่องจอฟ้าเฉยๆนะครับสำหรับผมในตอนนี้บน Windows สิบเอ็ด เครื่องนี้ยังไม่ได้ยังไม่เคยเจอ ทีก็ภาวนาว่าอย่าเจอนะครับ มันก็ ไม่มีใครอยากให้เจอครับในส่วนของจอฟ้า นี้ครับ ก็ส่วนของ Error Screen ก็มีเท่านี้ไม่มีอะไรมากเลย ครับในส่วนของ gaming ครับ เครื่องนี้ก็ใช้เป็น ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แปด หก core สิบสอง เค นะครับ และก็ส่วนของการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ สี่ กิกะไบต์ นะครับ เครื่องนี้นะครับไม่มีส่วนของ Max Switch หรือ NVIDIA Optimus แต่อย่างใด ซึ่ง ประสิทธิภาพอาจจะสู้เครื่องที่มี NVIDIA Optimus หรือ Max Switch ก็ไม่ได้ครับ แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ เครื่องนี้ครับก็เป็น การ์ดจอที่มี Memory Card นะครับเอ่อ สี่ กิกะไบต์ ซึ่งถามว่าพอไหมก็สำหรับเกมยุคปัจจุบันก็ไม่พอแล้วนะครับ แต่ ก็สามารถเล่นได้ครับ เล่นได้ถึงแม้จะไม่ลื่น อาจจะไม่ปรับสุดได้ ทุกๆเกม แต่ก็สามารถเล่นได้ ในก่อนที่ผมจะซื้อเครื่องนี้ผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่สามารถปรับสุดได้หรือ เล่นเกมที่มันกินกราฟิกโหดๆได้สำหรับผมไม่ซีเรียสครับขอแค่เล่นได้ก็เพียงพอเล่นกับเพื่อนได้ครับก็เพียงพอแล้ว gaming ก็ประมาณนี้ ไปหัวข้อถัดไปเลย ต่อมา Video Editing นะครับ โปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อคือ DaVinci Resolve แปด Free Version ซึ่งมันสามารถตัดต่อวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ครับ โดยไม่มีปัญหา อ่ามีครับ คือถ้าใส่ layer มากกว่า สอง ซ้อนกันแบบติดนะครับ แบบต่อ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 กันก็มีอาการกระตุกได้เห็นนะชัดเจนครับ แต่ก็ ไม่มีปัญหาในในการตัดต่อ ส่วนการ render นั้นไม่สามารถเลือกตัว encode แบบเลือกเองได้นะครับ จะ fix เป็นใช้ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ ซี พี ยู รวมกิในการ encode ครับไม่สามารถใช้ตัว AMD Radeon Graphics ได้ ยกเว้นว่าผมจะไป disable ในตัว Device Manager ครับ ให้มันใช้ก็ใช้ได้ครับ ในส่วนของเวลาในการ render นะครับ คลิปรีวิวคอมที่แล้วผมประมาณใช้เวลาคลิปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ render ประมาณ สิบหก นาที โดยที่ว่า Driver นะครับเป็นตัว NVIDIA Studio เวอร์ชัน ห้าสองแปดจุดสี่เก้า แล้วก็ AMD Driver เป็น AMD Radeon Edition เอ่อ ยี่สิบสองจุดสิบเอ็ดจุดสอง ครับ ในส่วนของการตัดต่อ โฟร์ เค โฟร์ เค โฟร์ เค ครับ ไม่เคยลองที ก็น่าจะตัดได้น่าจะตัดได้ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยในส่วนของการตัดต่อก็มีประมาณเท่านี้ครับ ครับ ในส่วนของการอัดหน้าจอถ้าเป็นเกม ผมแนะนำใช้ตัว GeForce Experience นะครับในการอัดหน้าจอมันจะ ลดการกินทรัพยากร กว่าการใช้ โอ บี เอส มากครับ แล้วก็ทำให้คลิปมันในการเล่นเกมของเราด้วยมันลื่นครับ ไม่รู้สึกว่ามันมีอาการกระตุกมากแต่อย่างใดถ้าในการอัดหน้าจอเล่นเกมนะครับ ในส่วนของการอัดหน้าจอทั่วไป ในการใช้ โอ บี เอส นะครับ เบสพื้นฐานนะครับ ผมแนะนำใช้ encoder ของ AMD นะครับ ในการตั้งค่าใน Windows เป็นการเบสพื้นฐานนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเครื่องทำงาน หลายช่วงนะครับ มันจะรู้สึกอาการ หน่วงของเมาส์ ได้อย่างชัดเจนสำหรับผมที่ผมเจอนะครับ ถ้าตั้งเป็น ให้การ์ดจอ M เอ่อ NVIDIA เป็นตัวเริ่มในการอ่าเพื่อการถอดรหัสครับ แต่ถ้าสมมติพอตั้งเป็น ตัวของ AMD Radeon Graphics แล้วนั้น เราสามารถก็ไปตั้งในตัวตั้งค่า โอ บี เอส ได้ให้เป็นใช้ตัว การ์ดจอของ NVIDIA ครับในการ encode อีกตัวได้ครับ เพื่อไม่ให้มันทำงานซ้อนครับ ผมรู้สึกว่าเมาส์มันหน่วง ผมเลยแก้วิธีโดยการ ในใน Windows นะครับ ตั้งค่า Graphic Driver เออ Graphic Setting ครับ อ่ะ เลื่อนมาผมใช้ โอ บี เอส ตัว หกสิบสี่ บิต ผมจะตั้งเป็น AMD Radeon Graphics ไว้ ครับเพื่อให้มันรัน เฉพาะตัวของตัว Radeon Graphics ครับ เพื่อไม่ให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ให้เมาส์มันหน่วงครับ ถ้าสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันหน่วง ผมเลยใช้แบบนี้ แล้วก็เวลาถ้าอยาก setting เพิ่มเติม อยากใช้การ์ดจอสมมติว่าบางโปรแกรมกินกินการ์ดจอ on ซี พี ยู ก็ ตั้งได้ครับ ตั้งเลย ใน Record ตั้งได้เลย เปลี่ยนได้เลยตรงนี้ แค่ ตั้งได้ปกติเลยแค่ใน Graphic Setting นี้แนะนำตั้งเป็น ตัว Radeon Graphics ก่อนครับ ก็มีประมาณเท่านี้ ในการอ่านหน้าจอต่างๆสับสีแป๊บ ไปดูข้อต่อไปกันเลย ครับในส่วนของ แบตเตอรี่ยัง เป็นยังไง ตามสเปคนะครับเขาบอกว่า สี่สิบห้า วัตต์อาวผมใช้ นอนดู YouTube ครับ ได้ประมาณ สอง ชั่วโมง แบตเตอรี่จาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใต้เงื่อนไขนะครับ เสียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความสว่างหน้าจอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปิดไฟคีย์บอร์ดอยู่ได้นะครับ ประมาณนี้สองชั่วโมงก็ได้ครับ นอนดูก็สองชั่วโมงสำหรับผมก็โอเค ถามว่าจะพกไปข้างนอกแน่นอนเราต้องพกอะแดปเตอร์ไปด้วย เพราะอยู่ไม่รอดครับทั้งวัน ตอนที่ผมพกไปโรงเรียนก็ ไม่ได้ใช้นานครับที่โรงเรียนก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เท่าไหร่ ด้วยความที่ ซี พี ยู เขาก็เป็นรหัส H Series แล้วก็มีการ์ดจออย่าง GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ อยู่ด้วยมาทำให้การกินไฟของเครื่องนี้มันเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งครับ แล้วก็จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ด้วย ทำให้มันกินไฟ กินไฟได้ครับ แล้วก็ถ้าถามว่าใช้ข้างนอกแล้วแบตมันจะลดมากได้ไง เมื่อเราใช้การ์ดจอ onboard แทน แต่การ์ดจอยังไม่ได้ใช้ ใช่ครับ ถึงแม้การ์ดจอแยกมันจะไม่ไม่ดึงออกมาใช้ แต่มันก็มีไฟ standby ไปเลี้ยงมัน ไปเพื่อเตรียมครับ เตรียมจะส่งงานประมวลผลให้มัน อยู่ตลอดเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด วัตต์ด้วยกันครับ ก็เป็นการใช้ไฟส่วนนั้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นการดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆครับ ก็ทำให้แบตมีส่วนมีส่วนครับ ช่วยแบตลดลงเร็วกว่าเดิมนั่นเองครับ อ่ะ ตัวนี้ ยู เอส บี Type C ไม่มีชาร์จ พี ดี ครับ มีไม่มีชาร์จ พี ดี ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวใหญ่อย่างเดียวครับ แบตเตอรี่ ก็โอเคครับสำหรับผม ไม่ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปครับผม ครับมาสรุปกันเลยดีกว่า ก็ในส่วนของการพกพาครับ เครื่องนี้น้ำหนักประมาณ สอง โลนะครับ บวกอะแดปเตอร์อีกประมาณครึ่งโล ก็การพกพาพกพาได้สบายไม่มีปัญหาครับ ถ้าไม่สบายเป้แบบนานๆครับประมาณชั่วโมงขึ้นได้ครับ รู้สึกว่ามีการเมื่อยอยู่ระดับหนึ่งเลยครับ ถ้าพกมันแบบสะพายนานๆเลยนะครับ แต่ก็ต่อมาครับเป็นข้อติดใจของผมเป็นข้อเดียวที่โคตรติดใจเลยครับ ก็คือปรับรอบพัดลมไม่ได้ครับ ผมอยากให้มันปรับรอบพัดลมได้จะได้รีบนำความร้อนสะสมจากเครื่อง เพื่อบางทีบางเกมที่โหลดไม่หนักๆครับ จะได้รีบนำความร้อนออกจากเครื่องเร็วที่สุด เพื่อถนอมตัวเครื่องได้ อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งครับ แล้วก็ตัวเครื่องเป็นรอยขีดข่วนง่ายครับ ผมต้องระวังในการใช้งานค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่ามันไม่เหมือนรุ่นอื่นที่อ่ามีอ่ามีเหมือน ยู เอส บี แล้วหล่นตกใส่อาจจะเป็นรอยแบบมองยาก แต่เครื่องนี้มันมันด้วยความที่มันมันมันเงาครับ มัน
มันเยอะจัง
มันเห็นง่ายครับ เวลาตอนต้องเสียงอะไรมันรู้สึกขัดใจผมนิดหน่อยก็เลยพยายามดูแลรักษามันให้ถึงดีที่สุดครับ ในส่วนของสเปคก็จากคนที่ใช้ Intel Pentium เอ็น สามห้าสองศูนย์ มา มาเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช ครับ ก็รู้สึกต่างเยอะมากครับ ก็โอเคมากครับในการใช้งาน ส่วนของระบบระบบระบายความร้อนนะครับดีครับ ดีมาก เพราะว่าถึงแม้จะไม่ดีเท่า Legion แต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแต่อย่างใดครับสำหรับผมนะ ก็และความเห็นของเพื่อนๆก็ต่างกันได้ครับ รับฟังความเห็นของเพื่อนๆทุกคน ในส่วนของเกมแล้วก็การตัดต่อ สามารถตอบโจทย์การใช้งานของผมได้ดีเลย ในส่วนของแบตเตอรี่ เพียงพอครับต่อการใช้งานของผม ไม่ว่าจะไปพกไปที่โรงเรียน ก็ใช้งานได้ครับ เพราะว่าแบตมันให้มา สิบห้า วันก็เข้าใจได้ครับเข้าใจได้ ครับก็สรุปส่งท้ายครับก็ผิดพลาดประการใดนะผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย มีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ please like and follow me นะครับ Thank you for watching ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ